โดยก่อนจะนั่งปฏิบัติธรรมผมก็จะทำตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ คือเริ่มต้นโดยการนึกถึงบุญที่ทำผ่านๆมาในอดีตก่อนถูกต้องจ้ะเพื่อให้ใจสบายเชื่อมกับกระแสทานแห่งบุญพอนึกปุ๊บความปลื้มก็มาปั๊บ พอปิติปิติมันก็จะกลายไปเป็นสุข พอสุขก็เอกคตานี่เห็นไหมต้องนึกเรื่องปลื้มกัน นึกถึงเรื่องปลื้มคือเขาเรียกว่าวิตก วิตกนั่นไม่ได้แปลว่าวิตกกังวลนะ วิตกคือนึกตั้งหัวข้อเรื่อง แล้วก็เรื่อง เราทำบุญนี่ไง เป็นวิไก ซึ่งเราไม่เคยทำนี่ <laughs> นึกนี้ก่อนนะภาษาธรรมะก็เรียกว่าวิตก แล้วก็พอถัดมาก็วิจารณ์ วิจารณ์ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ซะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน นี่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่คนถูกวิจารณ์จะเป็นคนผิดนี่ไม่ใช่นะ นี่คือ บุญเนี่ยเราทำเมื่อไร อะไรอย่างไรกี่กอง อย่างนี้นะจ๊ะ นี่เราทำกี่กองรักท่านกี่กองอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็นึกนึกอืมเราได้ทำบุญ ถวายทองหล่อพระเดชคุณหลวงปู่ สิบกองอะไรอย่างนี้นะชื่นใจจังเลยเนี่ยมันปลื้มเพราะท่านเป็นบุคคลมหัศจรรย์ที่หาได้ยากในโลกและจักรวาลเนี่ย ถ้าไม่มีท่านเนี่ยเราไม่มีวันเข้าใจความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะนำมาปฏิบัติได้ที่ง่ายที่สุดเลย เราคงไม่รู้หรอกเราคงไม่จะเข้าใจคำว่าสมณะหยุดสมณะหยุดมีความหมายลึกซึ้งในระดับไหน หยุดแค่หรือเข้าใจเพียงแต่แค่ว่า เราหยุดทำความชั่วแล้วเธอหยุดเถิดแค่นั้นหรือหรือมันลึกไปกว่านั้นอีกนี่ไง เหตุเนี้ยเราจึงหล่อท่านด้วยทองสิบกองอะไรอย่างนี้นะพอนึกแล้วเขาเรียกว่าวิจารณ์อย่างเงี้ยวิจารณ์ วิเคราะห์วิจารณ์ โดยนึกเรียงตามลำดับแล้วก็ปลื้มเกิดสิ พอปิติ ก็สุข ก็สบายกายสบายใจ มีความพึงพอใจอยู่ณจุดตรงนั้นมันนิ่งๆใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวเลย แต่เดิมใจเตลิดเปิดเปิงก็จะอยู่ในตัวนิ่งๆพอนิ่งนานๆเข้านี่นะ นั่งนั่งนานๆขึ้นนิ่งนานๆเข้า นิ่งก็ถึงนิ่งจริงๆเลย ไปถึงก็จะตกศูนย์ไปสู่ณจุดที่หยุดนิ่งจริงๆ แล้วก็ อืมดวงมาติดเราเอง เป็นที่หยุดใจเลย ยึดใจให้หยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกาย มาพร้อมกับเอาความสุขมาเป็นรางวัลให้ด้วยที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ สุขสดชื่นเบิกบานไร้พันธนาการใดๆจะเป็นดวงใส ในแง่ ในขั้นตอน